นี่มันไม่กตัญญูมาตั้งแต่เกิด ไอ้นั่นน่ะเขากตัญญูมาแต่เก่าแต่คนสมัยนี้มันไม่กตัญญูมาแต่เกิด พอมันเดินได้มันก็ไม่รู้จักพ่อแม่แล้วมันรู้แต่กิ๊กกักก๊อกอะไรของมันก็ไม่รู้อะ
กล่องไม่รู้จักแล้ว
กล่องไม่รู้จักแล้ว
ไม่รู้จักแล้ว
กิ๊กนี่มันรู้จักแล้วเบอร์กิ๊กเบอร์อะไรนี่มันรู้หมดถามว่าเบอร์พ่อแม่เบอร์อะไรจำไม่ได้ แต่เบอร์กิ๊กเบอร์อะไรมันจำได้หมดกิ๊กกี่คนมันจำได้หมดอย่างเงี้ย
เห็นภาพครับ
เงินก็เลยอยากจะบอกว่า เออถ้าจะยกเรื่องความกตัญญูกตเวทิตาในยุคโบราณเนี่ย ฉันไม่แน่ใจว่ามันเรื่องธรณีกันแสงหรือเปล่านะ มันเก่ามากนะอันนั้นมันจะเก่ากว่ากล่องข้าวน้อยเพราะข้าแม่ สมัยปูนนั่นน่ะอะไรอ่ะ ชัยยาสุริยันน่ะ
เห็นไหมฮะ ขนาดกล่องข้าวน้อยผมว่าก็นานแล้วท่านยังบอกว่าท่านไม่ได้อยู่ในยุคนั้นเลย
นู่นเนี่ยเออธรณีกันแสงน่ะน่าจะใช่
ในยุคปูนเลยไกลกว่ากล่องข้าวน้อยอีกใช่ไหมฮะ
ปูนเลยน่ะนะ มันมันไกลกว่ากล่องข้าวน้อยอีกอ่ะ
แต่ท่านเล่าเห็นภาพเหมือนท่านดูเองเลยครับ
ไม่ใช่ฟังนิยายไง ก่อนนี้นิยายคณะผาสุกวัฒนารมณ์เข้ามาเล่น
ครับ
เออแล้วเราก็ได้เห็นโปสเตอร์มันติดอยู่ข้างตลาดน่ะ ว่ามีรูปชัยยาสุริยันน่ะแล้วตอนนั้นนางเอกจะเป็นใครไม่รู้ ไม่ใช่เพชรราเพชรราเนี่ยมันหลัง เพชรรามันเด็กเมื่อวัน ใครก็ไม่รู้จำไม่ได้
เดี๋ยวใครทราบเขียนขึ้นมาเขียนจดหมายน้อยขึ้นมา
เออเมื่อก่อน เออธรณีกันแสงธรณีกันแสงเราจำได้ก็ฟังฟังไปทีไรก็ร้องไห้น้ำตาท่วมไม่ใช่ท่วมจอนะท่วมวิทยุเขาทุกทีอ่ะ วิทยุเมื่อก่อนนี้มันเครื่องประมาณเท่าโต๊ะเนี่ยคุณ
ครับ มันใหญ่มาก
สองคนยกอ่ะ เอ้าจริงๆสเตอริโอสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นตู้ไม้ฮะเกิดทันเปล่า
ทันอีกแล้วฮะ
เออ ไอคนที่บอกทันน่ะหน้าไม่เหมือนทันเลย ไอคนที่ทำนั่งเฉยๆเลยทำแอบซ่อนกลัวว่าจะดูว่าแก่เลยไม่กล้าบอกว่าทัน เนี่ยเมื่อก่อนนี้เนี่ย
ทานินฮะทานินใหญ่ๆใช่ไหมฮะ
ทานินแล้วก็อะไรไม่รู้อะเดี๋ยวโอ้โหแพงขนาดใครมีวิทยุระดับนี้ก็เศรษฐีอ่ะ
มันเป็นโต๊ะขึ้นมาเลย
เออเป็นโต๊ะ
ขาสี่ขา
แล้วก็ฟังเสียงแปดบ้านเก้าบ้านเปิดลำโพงดังแล้วก็เราไม่มีนี่เราก็ไปแอบฟังเขา
ครับ
อ่ะพอจบ
ครับเรื่องแม่คงจะได้ภาพที่ชัดเจนนะครับถึงความ ในสิ่งที่เราจะต้องตอบแทนพระคุณแม่อย่างไรมีปุจฉามาครับท่านหลวงปู่ครับ
วิสัชนา
ก็น่าจะจะได้คำตอบไปบ้างแล้วแต่อยากให้ท่านปู่ได้ท่านหลวงปู่ได้ อธิบายเพิ่มเติมบอกว่าถ้าเราจะตอบแทนพระคุณพ่อแม่เนี่ยถามมาว่าในระหว่างที่ท่านยังมีชีวิตอยู่กับในขณะที่ท่านจากโลกนี้ไปแล้วถ้าเราตอบแทนท่านทั้งสองวาระ สิ่งไหนจะได้บุญมากกว่ากัน
เออเอาตอนมีชีวิตอยู่ก่อน
ครับ
อย่ารอให้ตายแล้วเคาะโลงแม่กินเป็ด <laughs> พ่อกินไก่ย่าง
ครับ
อย่าให้ท่านกินก่อนตาย
อืม
อย่าไปรอตายแล้วให้กิน ให้อิ่มหนำสำราญผ่อนคลายเลี้ยงดูปูเสื่อพูนสุข แล้วก็จิตใจสบาย
ครับ
ก็บอกแล้วว่าเลี้ยงพ่อแม่ต้องเลี้ยงสองอย่างคือเลี้ยงกายกับเลี้ยงใจ
ครับ
อย่าเลี้ยงแค่กายแล้วก็ใจไม่ยอมเฝ้าเลี้ยงดูอย่างนั้นไม่ทนุถนอมจิตใจท่านไม่ได้ แล้วก็เวลาถึงตายแล้วก็ทำบุญอุทิศ ที่วัดเขาเนี่ยวันวันที่สิบสอง สิบสองสิงหาเนี่ยจะเป็นวันกตัญญูประจำปีของวัด เขาจะมีการตั้ง พระรูปของอดีตบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ที่มีมาแล้วในอดีต แล้วก็มี รูปของท่านผู้มีคุณปู่ย่าตายายบิดามารดา รูปของท่านหรือกระดูกของท่านผู้มีคุณที่อุปถัมภ์บำรุงพระศาสนาและวัด แล้วเขาเปิดโอกาสให้ญาติโยมเอากระดูกเอารูปเอา เอาชื่อของบรรพบุรุษไปเข้าร่วมพิธีเพื่ออุทิศส่วนกุศล
ครับ
บังสกุลกรวดน้ำแบ่งบุญให้
เริ่มตั้งแต่กี่โมงครับท่าน
เขาเริ่มตั้งแต่เช้าถึงเช้าประมาณแปดโมงครึ่งเก้าโมงก็จะมีพระมาสวดบังสกุลมาติกาบังสกุล ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านผู้มีคุณก็อยากเชิญชวนญาติโยมใครมีลูกหลานทั้งหลายที่ มีพ่อมีแม่ยังคงอยู่ จงภูมิใจว่าเรามีพระอยู่ใกล้ตัว อย่าทิ้งพระเราให้ว้าเหวอย่าปล่อยให้พระเราเหงา หงอยอยู่กับบ้านแล้วเฝ้ารอเราอยู่เฉยๆ ชวนท่านไปวัดไปวาใส่บาตรฟังธรรมรักษาศีลทำบุญสุนทานบ้างในวันสำคัญวัน ที่เป็นนักขัตฤกษ์ที่เราหยุดงาน เราไม่ได้สามารถไปทุกวันไม่ได้ดูแลท่านก็ไม่เป็นไร แต่ว่าวันสำคัญสำคัญเราก็ควรจะพาท่านไปอย่าเห็นแก่ความสุขส่วนตนอย่าเห็นแก่เพื่อนแก่พวกแก่พ้องจนลืมพ่อแม่ แนวสำคัญก็คือ พ่อแม่เราแก่เฒ่าแล้วเนี่ยที่พึ่งของท่านคือทางจิตใจ
ครับ
แล้วก็ศาสนาคำสอนในพระศาสดาก็ควรจะพาเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลถ้าเห็นพ่อแม่คนไหนถ้าเห็นลูกหลานจูงไม้จูงมือเข็นรถ พยุงเข้าไปนั่งฟังธรรมรักษาศีลใส่บาตรทำบุญจัดข้าวจัดของให้ท่านเนี่ยโอ้ฉันเป็นพ่อเป็นแม่หรือไม่เป็นแค่คิดก็มีสุขแล้ว
แค่เห็นใจก็ขึ้นมา
เออไม่จำเป็นว่าเราเราต้องมีอาหารฮารุฮาราพาท่านไปเลี้ยงโต๊ะจีนโต๊ะอะไรต่ออะไรสารพัดโต๊ะไม่จำเป็นหรอกเอาง่ายๆสบายๆหาอาหารมาทำให้ท่านไข่ต้มลูกหนึ่งท่านก็อิ่มหนำสำราญแล้วจริง
ครับ
มีความสุขแล้วว่านี่คือมือของลูกเรา เป็นฝีมือที่ลูกเราทำให้กับเราด้วยความรักความทนุถนอม ไม่จำเป็นว่าต้องมีเงินมากมายพาท่านไปเลี้ยงดูปูเสืออะไร แล้วก็พาท่านไปเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลใส่บาตรทำบุญสุดแท้แต่ ไปวัดไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องวัดอ้อน้อยถ้ามันไกลน้ำมันมันแพง ก็เอาวัดใกล้ๆบ้าน เนี่ยเขาคิดว่าทุกวัดก็คงมีกิจกรรมแล้วก็สำคัญก็คือถวายพระราชกุศล
ครับ
ที่วัดก็จะมีกิจกรรม ถวายพระพร
ครับ
ถือเนคขมะปฏิบัติบวชเนคขมะถวายพระพรอุทิศถวายพระราชกุศลต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแม่ของแผ่นดินแล้วก็ แม่ของคนทุกคนในโลก ในของทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมการงานในแผ่นดินนี้ อยากเชิญชวนว่าวัดไหนก็ได้คุณมีเวลาว่างวันสำคัญสำคัญที่จะถึงนี้คือวันแม่แห่งชาติ ควรจะพาแม่เข้าไป ทำกิจกรรมทางศาสนาบ้างเป็นการให้ ให้ที่พึ่งทางจิตวิญญาณแก่ท่านเวลาท่านจะใกล้ดับขัน ตายจากไปท่านจะได้ระลึกนึกถึงคุณงามความดีบุญกุศลที่ร่วมทำกับลูกหลาน ทำดีทำบุญกับลูกกับหลานเนี่ยมันจะเป็นริ้วรอยแห่งความงดงามที่ท่านจดจำได้ดี
ครับ
เพราะว่า เออทำบุญลำพังคนเดียวนี่ท่านอาจจะจำไม่ได้แต่ทำกับลูกกับหลานนี่ท่านจะจำได้มากเพราะท่านรักลูกรักหลานยิ่งให้ลูกหลานพาไปพยุงปีกไปหาอาหารใส่ บาตรให้ ก็เป็นเรื่องที่งดงามถ้าใครมีโอกาสคือต้องไม่ใช่ว่ามีโอกาสควรจะต้องทำ ในวโรกาสอันสำคัญนี้ครับ
ครับ